สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน บ่าย 3 ครึ่งนะคะ
ดูอย่างเดียวมึงอย่าจับต้อง
ตอนนี้รอแข่ง
ไม่ลื่นนะตาย
แมตช์สอง
วางกับหัวแตกอะ
หัวกับหัวแตกมาจะฟักเกลือ
ตอนนี้กำลังรีแลกซ์ กับเพื่อนๆ
เล่นมาสี่คนอ่ะ
เอาลูกกอล์ฟไหนมาก่อน
ปากกล้วยเจ้า
โค้ช
ปอไอ้ปลาครับ
มาเล่นเกม
มามา
พี่โฟกจะแข่งแมตช์สองนี่แข่งกับอะไรลูก
แข่งกับ เจ้าของ
เชียงของอะไร
อี
เชียงของ A ใช่ไหมเดี๋ยวรอดูนะคะ
ใช่หรือ
เดี๋ยวรอดูแข่งกับเชียงของ A
ไข่ยาตก
ตอนนี้กำลังรออยู่
โดนดีถูโดนดีถูโดนดีถู
ตอนนี้เด็กๆกำลังรีแลกซ์
บ้าภาษาตั้งตัวเลย
เออมาเอามาไข่ยาตกดี
อ้าวมึงต้องตั้งตัวว่ายังบอลใจนี่ก็
ใช่ใช่มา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 
ผมไม่ได้เรียกบอลเราเปิดใจมาไม่ได้
มาเอามาไข่ยาตกโดนดีถู
บักกอกบอ
เออดีมากอก
ได้ดินบักกอกมา
บ่ได้
หัวแต่ว่าเล่นเลย
ทางนี้ได้ปะ
มา
เล่นอันมันต้องแข่งนะ
มา
ร้องกันต้องร้อง
มาได้วะ
เอาร้อง
โดนโดนเอามือมาเอามือมา
ต้องเล่นแล้วนะคนเล่นอย่างห้ามเล่น
คือระดับใหญ่